สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตสวนน้อยร้อยอย่างของน้าเขียวจ้ะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ มาเบิ่งว่าช่วงนี้เพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ คนขยันปลูกไว้กิน เหลือกินก็ได้ขายนำปีนี้เพิ่นได้ขายหยังแหน่บ่ไปหาเจ้าของสวนเพิ่นจ้ะ น้าเขียวสวัสดีจ้า
ได้ขาย จ้าสวัสดีจ้า ได้ขายหลายอย่างขายหอมบัว ขายผักกาดหิน ผักกระจ้อน
เออ
กะเพราผักอีตูอีหยังกับขายเบิดนั่นล่ะ
ขายคือเก่าเนาะน้าเขียวเนาะ
จ้า ขายคือเก่า
เออ มีพี่น้องเฮามากแห้งตั้งแต่มาทายเถียวก่อน เพิ่นว่าคนรวยรวยน้ำใจว่าสารขายแค่ราคาห้าบาทสิบบาทคือเก่าบ่นะเขียว
<laughs> ห้าบาทสิบบาทคือเก่ามีเบิดผักกาดป่าเคยเห็นบ่ผักกาดป่า
โอ้ เออ ผักกาดป่าแนวใดนะเขียว
นั่นนี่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 ผักกาดป่า
โอ้นี่
นี่เอามาเอามาแต่ป่ามาหว่าน
แม่นบ่เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆแน่
แกงใส่กระ เออแกงใส่กระปู
มันมัน
แกงใส่กระปูมันก็
มันเป็นจั่งใดนะเขียว
มันก็แซ่บคือกันกับอันผักกาดบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่
เออ
โอ้ พี่น้องผู้ใดเคยเห็นคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ
เออ นั่นดินั่นพุ่นเดพุ่นเดแม่นหมดเป็นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนั่น
โอ้ นี่บ่ทางนี้บ่
พุ่นพุ่นพุ่นทั้งนั้นน่ะเออกะเพราแซมกะเพรานั่นล่ะเออผักสะระแหน่ติดผักสะระแหน่แม่นเบิดล่ะพุ่น
โอ้พี่ เอามาแต่ไสนี่นะเขียว
พุ่น เอามาแต่ป่า
ป่าบ้านเฮานี่บ่
เออเอาไหนมันมาหว่าน
โอ้
ในมันมาหว่านขายบ้านโนนโฮมขายดีดี
บ่
บ้านโนนโฮมสั่งเอาไปปลูก
โอ
ผัก้กาดคนโบราณเขาเอิ้น
เออเออ
เออคนโบราณก็สิเก็บเอาแต่ผัก้นี่ล่ะกิน
โอ อือ แต่กี้บ่มีนายผักจั่งซี้ขายเด้เนาะสมัยโบราณคักอีหลี
บ่ บ่มีเออ
ก็สิหาผักป่ากิน
ผักนี่ล่ะเขาสิแกงใส่กระปูลวกแจ่ว
อืมอัน
มันสิหอมตัวละอันนี้เบิ่งเป็นหยัง
บ่
นี่ใบมัน
บักพริกแล้วกำลังแปะพี่น้องกำลังปลูก
อืม ดมเบิ่งติล่ะ
เบิ่งดมเบิ่งก่อน
สีหอมหอมจังไดดอก
โอ้ หอมตัวล่ะ
นี่เด้ฮะบ่มีดอกมีแต่สวนนี่
โอ้เดี๋ยว สิซื้อนำเลาไปปลูกอยู่พี่น้อง
<laughs> นี่เด้เดี๋ยวนี่
พอได้แนวเนาะน้าเขียวเนาะ
เออนี่นี่นี่
มัน มันต้องเป็นสมุนไพรนำเด้เนาะ
แม่นสมุนไพรถ้าลำมันส่ำนี่นี่ลวกมันสิหวาน
อืม บ่
คือกันแล้วกับผักนี่กระจ่อนนี่นี่
เอ อ
คือกันกับผักกระจ่อนนี่เด้แม่นเบิดนี่นี่นี่
จ้า พู้นพ่อบ้านเพิ่นมาหวัดดีจ้า จ้า <laughs> โอ้
นี่เด้แม่นเบิดนี่ นี่หว่านไว้
อืม
บ้านโนนโฮมมาซื้อเอาผู้ละมัดสองมัด
ขายมัดละจักบาทน่ะ
ฮะ มัดละห้าบาทผักกาดพื้นบ้าน <laughs>
โอ้ยห้าบาทเนาะ <laughs> นี่มาเบิ่งปีนี้ถุงบิ๊กแบกเราอั่น
อืมนี่
ปลูกใส่เลยเด้อพี่น้องเที่ยวก่อนแล้วกำลังเตรียมดินเนาะน้าเขียวเนาะ
ปลูกใส่เต็ม เออนี่เต็มแล้วนี่
อันนี้เป็นหอมหยังน้าเขียว
หอมแบง
เออ พี่น้องเขาถามหอมแดงกับหอมเลย มันต่างกันจั่งใดให้น้าเขียวตอบคำถามให้แหน่
อ้าว หอมแบงนี่กะเวลามันแก่มันก็สิเป็นหัว
จ้า
หอมนี่มันแก่มันก็สิเป็นดอกนี่
โอ้หอมเลยเฮานี่บ่
นี่ หอมเลยเฮานี่มันบ่เป็นหัวจักเทื่อตัวนั้นมันเป็นหัว
บ่
เฮาก็เฮาก็ทำพันธุ์ได้ไปอีก
เออ เออ
อืม
นี่ตัวนี้เป็นหอมแบงเนาะ
ตัวนี้เป็นหอมแบงนี่หอมแบง มันบ่เป็นหัวดอกมันเป็นดอกเฮาหักดอกมันกินนี่
อืม
อืม
ถุงบ้านเฮาเพิ่นเอาไปใส่มันแม่นบ่น่ะเขียว
ขึ้นมันมันขาด
ขึ้นมันมันขาด
ก็เลยเอามาปลูก
อันนี้ต้นกล้า ตังทราย
ผักตังทราย
มีผู้มาซื้อขายบ่น่ะเขียวนี่
ขาย
เนาะ
จิ้มขาย
มีต้นกล้าหลายอย่างเด้อพี่น้องนี่แปลงนี่
เออ
มีเทิงผักกาดโบราณผักกาดป่า
จิ้ม เออไผอยากได้ก็มาอามาซื้อเอา
เออไผอยากได้มาซื้อเอาแค่ห้าบาทสิบบาทพี่น้อง
อืม เออ ขายสิบเบี้ยต่อห้าบาทนี่
สิบเบี้ยห้าบาทโอ
ขาย
้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอุดหนุนไปนำอยู่ เดี๋ยวส้มสวนไปเรื่อยๆสวนน่ะเขียวเราเฮ็ดดีเฮ็ดงามเป็นระเบียบแห้งเด้อพี่น้อง
<laughs>
น่าเอาดินทั้งนอกบ่มาถมอีกบ่ปีนี้
เอาเอาโพน
เอาโพนดินโพน
ดินโพนเขาแก่มาให้รถละสองร้อย
เออ บ่
เอามาถม กระปูก
อืม ถมแล้วก็ปลูก
อืมพุ่นท้ายไปพุ่น
โอ้ได้ตัวผลแล้วว่าผักคะน้าก็มีเนาะ
ผักคะน้าก็กำลังหว่านมาทันได้แปะอยู่นี่
อืม
พุ่นมันสิขยายไปพุ่นละ
โอ้
สิขยายไปพุ่น
ล้อมหัวล้อมไก่ไว้นำเนาะน่ะเขียวเนาะ
อ้อมไก่ไปนำ
จ้ะเพราะว่าเลี้ยงไก่นำบ่
เลี้ยงไก่ไก่ก็มีเป็ดก็มี
โอ
<laughs> มีหมดซุอย่าง
้ เลี้ยงงัวนำบ่
งัวหาโต
งัวหาโต แสดงว่าบ่ได้ซื้อฝุ่นติคั่น
บ่บ่ได้ซื้อปุ๋ยใส่แต่ฝุ่น
บ่
พื้นบ้าน
สวนนี้ลงทุนหลายบ่น่ะเขียว
อุ้ย ก็บ่หลายดอกประมาณเทิงด่างเทิงหยังก็สิพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เออคิดว่า
คิดว่า
<laughs> เทิงเทิงมันสิแพงนำด่างนะ
โอ้ที่กันไก่เนาะ
แต่ กันไก่บัดนี้ก็ผักนี่ก็มันถุงละสิบบาทนะ
โอ้
สิบบาทเฮาก็หว่านได้สองเทื่อ
จ้ะ
เฮาก็อย่าหว่านเทื่อเดียวมันอันนั้น มันหลายโพดมันปลูกบ่ทัน
อืมปลูกบ่ทัน
เฮาต้องหว่านเทื่อละครึ่ง
อืม
อืม
ก็
หอม
คือหมู่นี้เฮาเก็บพันธุ์ไว้เองได้เนาะน่ะเขียว
แม่นตัวนี้เก็บได้ไว้ได้นี่ไว้ถ้าปลูกปีหน้าก็ได้นี่
เออ จ้ะ
ปลูกยามอัน ยามสิดำนามันจั่งเป็นหัวใหญ่นี่
อืมแม่นบ่น่ะเขียว
นี่พันธุ์นี่แม่น
คันสมมุติว่ามันลงหัวแล้วเฮาไปปลูกเลยบ่ได้แม่นบ่
เฮาเฮาพักไว้จักคราวหนึ่ง
บ่
จักเดือนหนึ่ง
สำหรับหอมแบงเด้อพี่น้องเด้อ
หอมแบงได้นี่
ถ้า สมมุติลงหัวแล้วก็มันใบมันสิแห้งลงบ่น่ะเขียว
อืมใบมันแห้งลง
เฮาลกแล้วก็พักไว้เดือนหนึ่งเนาะ
พักไว้
จั่งค่อยปลูกได้
บัดนี้ยามดำนาเฮาก็ปลูกอีกอุ้ยคนเจ้ามาเอาขายโลแปดสิบบาท
หัวมันนั่นบ่
หัวมัน
ช่วงนี้มีบ่น่ะเขียว
บ่หมดแล้วหมดแล้วเขาเจ้าเอาเบิดแล้ว
เบิดแล้ว โอ้คนถามหาพันธุ์หอมแบงอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยปีกายนี่ข้อยมัดไว้เป็น สองห้าวพุ่น
บ่
ข้อยมัดไว้เขาเจ้ามาเอาโลละแปดสิบแปดสิบ
โอ้ถึกๆเลยตัวนี้
อืมนี่นี่ผักนี่นี่ถ้าเฮาลิลิดีปานใดมันแห้งแต่แพ
เออ
ถ้าถ้าเฮาลิใบไต่มัน
หอมแบงเนาะ
หอมแบง
น่าปลูกอยู่เด้อพี่น้อง
ลิออกลิออกนี่มันสิแพ
อันคือคือยามนี่นี่เฮาเฮาเอาต้นมันนี่แบ่งก็ได้แบ่งปลูกก็ได้
แบ่งก็ได้แบ่งก็ได้
โอ้
นี่ แบ่งก็ได้มันหักบ่อยากงามคือเอาหัวมันปลูกนะ
บ่
มันบ่อยากงาม
นี่นี่เงาหนึ่งนี่หัวเดียวบ่นะเขียว
หัวเดียวนี่น้อยนี่ซ้ำนิ้วมือนี่
บ่
มันก็แตกออก
โอ้พี่น้องรัก
บ่ได้ใส่หลายเด้นี่ใส่ซ้ำนี้หักบีออกเป็นแงมเป็นแงมเป็นหัวน้อยๆซ้ำนี่
อืม
เฮาก็เสียบไว้
คัน โลหนึ่งบ่แม่นสิปลูกขายได้พร้อมอยู่บ่นะเขียวเนาะ
โอ้ยก็ได้ขายแล้วเนาะ
ซื้อต้นพันธุ์ซื้ออันหัวมันไปนะ
โอ้ยก็ได้นานบักใหญ่พุ่นติ
อืม
ผักอันนี้มันสิ เป็นประโยชน์ต่ออันนี้
สุขภาพเด้นี่
อันผักกาดป่านี่บ่จ้ะ
อืม
ปลานี่มันสิเฮ็ดให้ย่อยง่าย
อืมเป็นสม
โอ
สมุนไพ้ร
มีประโยชน์ต่อลำไส้เฮาเนาะ
เออ
เออ
กินนี่ย่อยง่าย
อืม
นี่
อันนี้ได้ขายต้นกล้านำบ่น่ะเขียว
ขายนี่
แถวถ้าแถวบ้านเฮาเพิ่นอยากได้เนาะ
เออเออบอกเพิ่นมาซื้อเอาแหน่
ให้เพิ่นมาเอาเด้อพี่น้องพิกัดบ้านโนนสูง ตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลน่ะเขียวมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
ขอเบอร์หน่อยจ้ะ
พ่อใหญ่ เอาเบิ่ง
เบอร์เจ้าโลด
เบิ่งเอาเอาเอาของตาก็ได้ดอกเนาะ
เออเออเออ
ศูนย์แปดสาม
จ้า
สามแปดสี่
จ้า
ห้าเก้าสามศูนย์
จ้า เพื่อหมู่เพิ่นอยากได้ผักกาดป่าไปปลูกแล้วก็ต้นกล้าหลายๆอย่างเนาะมีเทิงอัน
จ้ะ
ผักตั้งสายเนาะน่ะเขียว
มีสองเบอร์
เออ
ศูนย์แปด ศูนย์เก้าสาม
จ้า
สองสามแปด
จ้า
สองเจ็ดหนึ่งสอง
จ้าน่ะเขียวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม จ้ะ
อันนี้ มันพันดอกบ่น่ะเขียว
พันดอกโดยตรงเลย
ผักอิหยังก็เขาเอิ้น
ผัก เขาเอิ่นผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งพันดอก
พันดอก
มันคือบ่คืออยู่เรือนน่ะเขียวมันคนละพันธุ์บ่
เอ้ามันงามเนาะ
แม่นบ่
มันงามมันใส่ขี้งัวมันงามนี่
โอ้อยู่เรือนซื้อซื้อแต่ขี้ไก่มา
เขาเจ้าก็มาเบิ่งคือกันเออเอ้าเขาเจ้าก็ว่าคือใบ
มาใส่
ปกติมันสิบ่งามแบบนี้นะมันสิซ้ำหนึ่งก็สิดอกแล้ว
แม่น จ้าแม่นแม่นแม่น
นี่มันงามมึงที่ใบมันบีดขึ้นพุ่น
อืม
ขนาดทีมันยังงามพุ่น
อันนี้ว่าแม่นกวางตุ้งฮ่องเต้ได้น่ะเขียวแนมเบิ่งเนาะมันมันต้นอวบต้นใหญ่แฮงพี่น้อง
แม่นต้นอวบต้นใหญ่
เป็นตาแซ่บแฮง
ใส่ปุ๋ยเธอโอ้ใส่ฝุ่นเธอเดียวได้นี่
ขี้งัวนี่บ่
ขี้งัวโผใส่เธอเดียวเลยกะว่ามันติดเฮาก็เอามา
อ๋อ
โผโผโผใส่ใส่น้ำเหงาใส่น้ำอันนี้มันล่ะ
จ้า
อืม
เบิ่งเด้อพี่น้องพื้นที่บ่ได้ว่างเลยสมว่าสวนน้อยร้อยอย่างอีหลีทางนี้สิเป็นบักพร้าวเนาะน่ะเขียวเนาะ
อืมบักพร้าวน้ำหอม
อืมจักปีแล้วนี่
กำลังสองปี
สองปี
เออสองปีใหญ่แหละ
บักเขียบบักอันนั้น
ผุนทั้งผุนพักอันนั้น
บักมี่
ผักชีฝรั่งเออ ผุน
พี่ ในอันนี้
ผุนซ้ายไปผุนทั้งผุนก็ได้
เราก็ โอ้ต้นนี้อยู่ไกลโอ่งน้ำแห้งงามแห้งเนาะนะเขียว
อืมงามแห้งตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้เพิ่นว่าอันสามปีมันหมากถ้าเบิ่งปีหน้ามันสิหมากบ่
เออเดี๋ยวปีหน้าสิพามาอัปเดตอีกพี่น้อง
เออปีหน้าสิมาเบิ่งอีก
อันนี้ข่าเนาะ
เออ อืมค่ะผุนผักอันนั้น
ข่าปลูกใหม่
ผักชีฝรั่ง
อันนี้แล้วปลูกผักชีฝรั่งผักหอมเปรย์พี่น้องนี่
อืม อืม
<laughs> ใส่อันนี้ออกดอกแล้วเนาะนะเขียวอันได้ปลูกปีเดียวได้เนาะอันนี้
ใส่ เออเดี๋ยวมันก็หล่นลงกับมันก็แพร่ไป
เออ
นี่เดี๋ยวเห็นบ่มันหล่นลงนี่
ผักเม็กก็มีพี่น้องนี่ปง
อืม
กินกับลาบงัวกับป่นกุ้งนี่แซ่บสุดยอด
แม่น
อันนี้บะขามหยังนะเขียว
มะขามหวานต้น
ขามหวานเป็นหน่วยแล้วบ่
บ่ กำลังใหญ่
พี่น้อง อืม
เออ
กำลังใหญ่พี่
ตัวนี้เบี้ยอันนี้มันหล่นมันหลวงลงพืชกระจงไว้
เออ อันนี้ข่าหยังนะเขียวข่าเหลืองบ่
บ่ข่าแดง
ข่าแดงบ้านเฮาเนาะ
ข่าเนาะข่าข่าปงนอโดยเฉพาะนั่น
โอ้
กำลังเอามาปลูกอยู่ข้างทางนั้นหลายอยู่
พี่หมูในกระถางก็ยังงามคือเก่าเด้อพี่น้อง
อืม
มาปีนี้บักม่วงบ่ทันดอกทันหมากเนาะนะเขียว
บ่ <laughs> กำลัง
เออ
บ่ทันเห็นดอกเห็นหมากอยู่
กำลังถอดยอด ทางหน้าก็มีดอกไม้คือเก่างาม
มันงามคือเก่า
อันนี้สิเป็นข่าน้ำบ่นะเขียว
ผักขะแยง เออข่าน้ำตัวนี้
ข่าน้ำใส่ลาบปลาดุกพี่น้อง
อืมตัวนี้ผักแป้น
ผักแป้นก็ออกดอกหลายโอ
อืม้
ยใครอยากได้หยังก็มาซื้อมาแบ่งได้บ่ซุอย่างอยู่บ่น่ะนะเขียว
แบ่งได้เบิดนี่
อืม
แบ่งขายอยู่
อย่างละเล็กละหน่อยเนาะ
อย่างเล็กละน้อย
คนมักปลูกเด้อพี่น้อง
ขายอันยามมื้อเช้าก็ไปขายสู่เช้านั่นล่ะ
<laughs> บ่
ได้เทื่อละร้อยสองร้อยมื้อหนึ่งนั่น
โอ้มื้อหนึ่ง
อืมแต่ว่ามันขายกำละสิบเนาะ
อืม
กำละสิบกำละห้าบ่ได้มีซาวนะ
โอ้
เออ
ใส่รถมอเตอร์ไซค์บ่นะเขียว
ขาย ใส่รถซาเล้งติล่ะ
ซาเล้งอื
<laughs> ก็ไปไปมื้อนี้ก็ไปบ้านนี้มื้ออื่นก็ไปบ้านทั้งพี่
ม โอ้
อืม
น้าเขียวปลูกอยู่เบิดปีบ่ในแปลงนี่นี่
หมดปี
เบิดปีบ่ได้ว่าแต่หน้าหนาวเนาะ
ปลูกหมดปี บ่ว่าแต่หน้าหนาว
เออ
ปลูกกินตลอดบ่ได้ซื้อตลาด
บ่ได้ซื้อตลาด
บ่
บ่ได้ใส่สารเคมีพร้อม
บ่
เพราะว่าเจ้าของกินอยู่นี่
เอออันถ้าเอายาฉีดเราก็เอาอันอิหยังล่ะอันอิหยังยาสูบ
เออ
ใบยูคาบอกเขาเจ้าแหน่
จ้ะ
หากโรตีที่เขาอันเบื่อปลานะ
โอ้
เออบัดนี้ก็ผักกะเดา
ผักกะเดา
สี่อย่างนี่หมักไว้เป็นปีก็ได้
บ่
เออ
วิธีหมักใส่น้ำจั่งใดน่ะเขียวบอกแหน่สูตรมัน
วิธีหมักนี่สมมุติว่าถ้าแม่นเราเอาอันยาสูบเป็นกิโลหนึ่ง
อืม อืม
ใบยูคาก็โลหนึ่ง
อืม
บัดนี้ก็หากโรตีนั่นประมาณครึ่งกิโล
จ้ะ
บัดนี้ผักกะเดาก็โลหนึ่ง
อืม
ใส่กันนั่นใส่น้ำซะประมาณครึ่งโอ่งเฮานี่มันสิหลายปานใด
โอ่งมังกรเนาะ
เออโอ่งมังกรเฮานี่
เออโอ่งมังกรประมาณเท่าใดเนาะพี่น้องประมาณห้าสิบลิตรเนาะ
ประมาณห้าสิบลิตรนี่ล่ะ
เออ
เอาเอาถังอันนั้นซะถังเขียวนั่นซะ
ถังเขียวร้อยลิตร
ถังเขียวถังเขียวอันนี้ที่ที่เขาใส่น้ำยางนั่นนะ
อืม
เพียงนี้เฮานี่
บ่ ประมาณห้าสิบลิตรเนาะนะเขียวเนาะเออ
เต็มพอดีเออ ใส่เต็มพอดี
จ้ะ
ถ้าถ้าอยากได้ความงามเฮาก็เอาบักหอยสลีมาใส่
มาหมักใส่พร้อมเลย
มักใส่พร้อมหอยสลีนี่ทุบๆๆเฮาก็มักใส่ให้มันเน่าอยู่หั่น
อืม
คันคันอยากได้ความงามอืม
เออ
แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ใส่ดอกหอยสลีแต่ว่าเขาบอกมาให้ใส่หอยสลีนำนะ
อืม
เออ
ใส่หยังอีกนะเขียวบาดนี้
ใส่สี่อย่าง
สี่อย่างใส่ได้ใส่
เออ
อี เอ็ม ใส่หยังบ่
อันถ้ามี อี เอ็ม ใส่ก็ดีคือกัน
บ่
เออ อี เอ็ม มาใส่
คือสูตรของน้าเขียวนี่ได้ใส่เพิ่มบ่
อันใส่ อยู่อยู่นี่ใส่แต่หากโรตีนกับอันผักกระเดา ยาสูบ
เออ ใบยูคา
กับใบยูคาใส่
จ้ะ ตามสัดส่วนที่น้าเขียวบอกเนาะ
อัน
เวลามาฉีดเดะบัดนี้จั่งใดผสมน้ำจั่งใด
เวลามาสีดเวลามาสีดเฮาก็ถังอันยี่สิบลิตรเฮาก็เอาใส่ประมาณคุหน่อยหนึ่ง
คุหน่อยหนึ่งประมาณ
เฮาก็เอาน้ำส้มใส่
คุหน่อยหนึ่งประมาณถึงสะ
คุประมาณ
ถึงลิตรบ่น้าเขียว
ประมาณส่ำนี้มันสินี่อันนี้
แล้ว
ใหญ่กว่านี้อยู่ประมาณห้าลิตรนะเนาะ
ประมาณห้าลิตรเนาะ
เออห้าลิตรต่อน้ำต่อน้ำอันถังอันยี่สิบนั่น
โอ
ถังที่ฉีด้ยาเฮานั่น
จ้ะ
เออเฮาก็สม
ฉีดทุกจักมื้อน้าเขียว
อาทิตย์หนึ่งก็ฉีดเทื่อหนึ่งถ้าดูก็ฉีดสองเทื่อ
อาทิตย์หนึ่งต่ออาทิตย์เนาะ
เออ
ฉีดยามใด
ฉีดยามแลง
ยามแลงเนาะ
ยามแลงฉีด
โอ
อืมอย่าไปฉีดยามกลางเว็นฉีดยามแลง
้ เออ ฉีดยามแลง
เออยามยามแลงนี่เพราะว่าอันเพลี้ยหนอนมันสิกินผักเฮาเด้ยามกลางคืน
อืม
เออ
บัดการให้ฝุ่นเด้น้าเขียวบัดนี้จักมื้อให้เทื่อหนึ่ง
ให้ฝุ่นปลูกนี่กำลังให้เทื่อเดียวนี่
นี่บ่
นี่กำลังให้เทื่อเดียว
โอ้
นี่ล่ะ
ประมาณเดือนละสองเทื่อบ่น้าเขียว
เออประมาณสองเทื่อสองเทื่อ
เติมฝุ่นให้ เนาะ
ถ้าแม่นสมมุติว่าผักผักกระจ่อนเฮานี่เนาะเฮาตัดแล้วเฮาก็ต้องเอาฝุ่นลงใส่อีกเด้
อืม บ่
ถ้าเฮาตัดแล้วเฮาก็เอาฝุ่นหว่านอีกเฮาก็รดน้ำไปบัดนี้
โอ
มันก็สิ้ ขึ้นอีกประมาณพอตัดว่าซั่นเถาะเออ
อืม คือวิธีเอาไปขายคือตัดออกให้มันแตกใหม่บ่บ่ได้ลกเนาะ
เออให้มันแตกใหม่นี่บ่ได้รกเด้นี่
จ้ะ
ให้มันแตกใหม่
เออ
นี่นานนี่ก็สิได้โดนได้ตัดได้เทื่อนึงอีกก็เอาอีกก็อีกเทื่อนึงก็เป็นสองเทื่อนะ
อืม
สามกับเทื่ออันที่ต้นแหลกมันนะเฮาก็สิโลเอาลกถิ่มเลยบัดนี้
เออ ราคาห้าบาทสิบบาทก็ยังได้เช้าละร้อยสองร้อยอยู่เดะเนาะน้าเขียวเนาะ
เออได้อยู่ร้อยกว่ามื้อนั้นก็ได้ร้อยกว่ามื้อถ้ามื้อใดเฮาเก็บหลายเฮาก็ได้หลาย
เออ อืม จ้ะ
อืม
มื้อใดมีผักว่าซั้นซะเนาะ
เออมื้อใดมันมีผัก
เออ
อืม
ก็ถือว่าพอได้
อืม
กินเหลือกินก็ได้ขายคือว่าเนาะ
นี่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 ก็ขายนี่ต้นนี้ขายซุมื้อได้บางมันน้อยๆนี่
อันใดน้าเขียว
นี่ผักอีหยังล่ะเขาเอิ้นนี่ผักกวางตุ้งแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบห่อนะนี่มันเป็นแบบห่อเบี้ยน้อยๆมันอ้วนนี่ตัวนี้ละขายบางหันกับนานผุ่นพุ่น
บ่ โอ้ บ่
นานผุ่นกับหอมบัว
อืม
อืมก็อย่างละหน่อยเนาะอันผักชีแน่ผักชีป้อมแน่ผักชีลาวเฮาแน่กับผักกาดแน่เฮามัดใส่กันนะ
จ้ะ
เฮาบ่ได้ขายอันแยกนะ
เบิ่งโดยรวมเด้อพี่น้องค่ะให้เบิ่งรวมๆพื้นที่ก็บ่ถึงงานดอกเนาะน้าเขียวหม้องล้อมสวนนี่เนาะ
อืม บ่ ประมาณงานหนึ่งนี่ละ
เออ
ทั้งเบิดนี่
ทั้งเบิด
นี่ทั้งเบิดนี่
งานหนึ่งพี่น้อง
ประมาณงานหนึ่ง
นี่เด้อจ้ะ แต่ว่าต้องล้อมไก่เพราะว่ามีไก่
อืม
หมากไม้ก็มีผักติ้วก็ต้นใหญ่
หนอมไก่ผุนบายเอาแหน่บักถั่วผู้นี่
ใช่ล่ะโอ้ย
นั่น
บักถั่วพู
ของพื้นบ้าน
โอ้ อันนี้ก็บ่แม่นได้ขายอยู่บ่น้าเขียวนี่
ก็ กะบางเทื่อก็ได้ขาย
เออ
บางก็บางเทื่อก็แพงไว้ถ้ากินเจ้าของ
แพงไว้ถ้ากินเจ้าของนำ
อันนั้นมองหันหรือออกมองหันเก็บได้เป็นเทื่อละกะตานั่นน่ะ
บ่
มองหันนะบ่ได้มาถ่ายตอนมันหมากหลายๆเนาะนี่มันนี่มันคุ้มกกบักฮุงไว้อุ้ยหมากบัดนี้มันอันนี้ก็เลยตัดออกมันคุ้มอันต้นไม้หลาย
อ๋อ เออ เออ
อืม
เอาเดี๋ยวน้าเขียวเราสิไปวัดพี่น้องให้เราฝากพี่น้องเฮาแหน่ผู้ใดมีพื้นที่ว่างๆน่าเฮ็ดนะปลูกบ่น้าเขียว
น่าปลูกละเนาะ
เออ
ปลูกกินของบ้านเฮามันจังบ่ปลอดสารพิษ
จ้ะ
เฮาเฮ็ดเองเฮาเฮามั่นใจตัวล่ะ
อืม อืม
เขาเฮ็ดจักเขาเอาอิหยังสีดมาให้เฮา
เนาะ
โอ้ยเบิ่งแน่บักแตงนั่นบ่อันเหี่ยวจักเทื่อเนาะจะว่าบ่อุ้ยสดอยู่ตลอดผักก็สดอยู่ตลอดเด้พี่น้อง
<laughs> เออ อืม จ้ะ
โอ้ย
อันนี้ เชื่อมั่นเจ้าของเนาะปลูกเองกับมือเนาะน้าเขียว
โอ้ยเสื้อมันปลูกเองเจ้าของ
เออ
สบายใจอยากกินก็กิน
อืม บาดนี้แถมหมู่เพิ่นซื้อนำเฮาก็มั่นใจคือกัน
โอ้ยมั่นใจไปบ้านอันโนนโฮมนี่มีแต่โอ้ยซื้อผักยายนี่ซื้อผักยายนี่
เขารู้
บ่เหลือมาพ่อมือบ่แม่นหูว่า
โอ
บ่เหลื้อมาติดกระตากระบุงบ่เหลือซื้อเบิดนี่บ้านนี่จะมันซื้อดี
อืม
อืม
พอปลูกได้เนาะน้าเขียวเนาะ
พ่อปลูกกันเนาะ
ได้กินเจ้าของนำได้ขายนำนิดหน่อยก็ยังดี
ได้ขายน้ำนิดหน่อยก็ยังดีอืม
เออ จ้ะ
พ่อได้ให้พ่อได้ค่าน้ำค่าไฟ
แม่น
ค่าน้ำก็เดือนเดือนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเนาะ
เออ
ก็พออยู่ได้
นั่น
มันนี่ค่าไฟก็มันก็บ่ได้ใส่หยังก็สองร้อยกว่า
อืม โอ้
ที่แน่ๆเฮาต้องได้ใส่ได้อันค่าน้ำค่าไฟนี่ประมาณห้าร้อยเทิงน้ำกินเฮาลงกินน้ำ
เออ
อืม
ก็ได้จากขายผักนี่ได้เนาะน้าเขียวเนาะ
เออก็จะได้จากขายผักนี่เฮาก็เก็บสะสมไว้ซุมื้อมื้อละ
อืม อืม
ร้อยมื้อละห้าสิบหกสิบ
เออ
ขายย่อยลงเทื่อเขามาตลาดเขาบ่เห็นอันตลาดเขาก็แวะมานี้ก็ซื้อนี้
อื
อืม
ม จ้ะ
แต่กี้มีบักเขือปลูกบักเขือนี่บ่ทันได้แซมบักเขืออยู่
โอ้
ยามฝนมันจังมีบักเขือเพราะว่าเฮาแซมไว้บัดนี้
อืม
เฮาก็บ่ค่อยได้ปลูกหลายเนาะผักมันก็มีบักเขือบักพริก
จ้ะ
นั่นบักพริกน้อยๆนั่นมาเบิ่งติละหมากดีคือหยังนี่ได้เก็บกินเด้นี่
อืม บ่
นี่
เอ๊
นี่
มีซุอย่างซุแนว
บักพริกนี่ยังได้สุกอยู่ได้นี่บักพริกนี่
นั่น
นี่
ฝีอุ้มมะเขือแล้วพี่น้องนี่
น้อยๆนะเออบักเขือนี่
อือ
บักเขือนี่ตัดออก
บ่
เออ
เฮ็ดสาวให้มันบ่น้าเขียว
เฮ็ดสาวให้มันนี่บักพริกก็เล่มป้านี่นี่กิน้
โอ นี่พี่น้องนี่
ข้างบ้านก็มี
ได้สุกญ้อนเด้อนี่
เออ
มีซุอย่างซุแนวเนาะน้าเขียวเนาะ
มีสุอย่างบักฮุงก็มี
อืม
ตำ
หม้องนี้ มุงไว้ขึ้นไปเทิงๆก็เป็นบักหุ่ง
เออ มุงไว้เพราะว่าอย่าให้มันแดดร้อนหลาย
อืม โอ
ผักเฮามันก็สิงามมันก็ถูกแดดแน่บ่แน่นะ
้ อืมๆ จ้ะ
ถ้าบ่มีผ้าอันนี้ก็บ่มุงก็บ่เป็นหยังปลูกไป
อืม นี่ก็พรางแสงให้เพิ่นจักหน่อยเนาะกลางเว็นมันมันแดดนะ
พรางแสงให้จักหน่อย
กะคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าเขียวหลายๆจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลงพี่น้องเฮาคิดฮอดว่าซั่นพาไปอัปเดตสวนน้าเขียวนี่
ค่ะ จ้า
ขอบคุณหลายๆน้าเขียวสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าน่าเฮ็ดอยู่พี่น้องพื้นที่บ่หลายก็เราก็พอได้ใช้ค่าน้ำค่าไฟคือว่าหั่นล่ะ
เออ พอได้ให้หลานขอ
เออ จ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
อัน